ว่าจังไดเนาะ
เออ
คนจบดีพี่น้องเอ้ย มาเป็นแนวนี้ เว้าไปได้เลย
ว่าไปเรื่อยๆแหละ เอาไปมาคนดีที่เป็นบ้านำกัน
เริ่มแล้วแบบนี้เนาะ
คนดีก็จะเป็นบ้านำกันนั่นคือเฮาเจ้าข่อยนี่เว้าอยู่บ่เลิกบ่ละแม่นว่าความเดียวอันเก่าอะนะ
เอาไป เอาไปเอามาดูสิบ่เป็นอันเฮ็ด
เออ
เว้าคู่มือเนาะ
เวียกเฮ็ดงานเนาะ
เออ เราบ่ได้มีเวียกมีการงานหยังไงหนากันขมือขมือเยอะๆจัก
เอาไปเอามาดูสิระบาดระแวงฮักชาเมื่อทั้งนั้นแหละเพิ่นบ่เอาเพิ่นเฮ็ดบทบันทึกลายเซ็นว่าลูกผู้นี้บ่แม่นลูกข่อยข่อยตัด
เออ
บ่แม่นลูกข่อยจังซี่นี่กลับมาอยู่ไอ้เทิดนี่เจ้าก็สิฮับเอาอยู่บ่ฮับเบิ่งฮับแยงอยู่บ่
บ่หับแล้วย่านบอกก็ดียันโทษยันหนีแล้ว บ่หับแล้ว
ฮับมาอยู่แบบหาวิธีหักสมรักษาชื่อหยอกชื่อยาสู่กินจังซี่ ปัวจังซี่
บ่หับดอก
บ่ฮับเนาะ
อ่านเออ
คันว่าบ่ยาตัวนี้บ่ฮับ
หึ
คันยาตัวนี้นี่บางเทื่อแม่นบ่
อืม
คันว่ายาตัวนี้นี่บางเทื่อพี่น้องเว้ย
มันบ่ยาเลยแหละตรงนี้นะมันก็เทิงสองคนแหละบ่ยา ผัวก็บ่ยาเมียก็บ่ยาสำคัญเลขชีวิตแหละ
เรียกกันซอยงามปานยัง
บ่ยา อืม
ปานเลขหนึ่ง
บอกเลยเด้บอกให้เอามือ ให้พามันมือในเงินพามันกี่ดอกกี่ล่างเมื่อก็บอกมือ
เออ
มันจะมอจักแสนเมื่อหอดโอนนาน
บ่ก็คือการไปส่งนี่ถ้าว่าไปส่งเราต้องเฮ็ดใบยั่งยืนให้เพิ่นทางนั้น
มันนั่นนี่นั่น
คือพ่อเพิ่นเว้าแล้วต้องมีใบยั่งยืนว่าเอาคนผู้นี้มาส่งแล้ว
เออ
ถ้าว่าเพิ่นกลับมาเราจะบ่รับผิดชอบจังกันจังซี่
เออ
คือพ่อเพิ่นว่านั่นแหละ
บอกโทษแล้วบ่ได้บอกไป
อันนี้เพิ่นไปส่งคือส่งพักนี่แล้วอ่ะ
เออ บอกโทษบอกไปอันนี้กลับมาเลยลง
ส่งแล้วก็กลับมา
เดี๋ยวนี้นะเป็นนักแล้วเดี๋ยวนี้นะ
โทษไปส่ง โอ้
ไล่แล้ว
บ่เฮ็ดแต่ยากว่า
อืม
บางมันนั่นอันนี้อัดเข้าไปแห้งในไปอีกเลย แล้วบอกผูกเงินก็อยู่ในมือมันซับ นี่จะซอยจะบ่
เก้านะ เก้าธรรมดาอยู่เนาะ
โดยโดย
เออ เอามันได้เงินแล้วมันก็ไปแล้ว มันจะซอยยัง
เอาพี่น้องเอ้ย
เงินอยู่ในถุงมัน
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย
ให้มันเด้
คนมา
แรงเลย
ได้เงินล่ะนะ
แล้วก็ขอตัวจบคลิปเด้อบ่แอนกับพี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว แล้วมันแล้ว
เอาอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคน
มีคนว่าไอ้เทิดจ้าง
อ๋อ
เจ้าข่อยไปตามเนาะ
เออจักไผ จักไห้ไผได้ยินมันว่าวานนี้
ต้องถามไอ้เทิดแล้ว
น้าสาวเอ้ยว่ะ
ไผนี่
ฮะ
เออน้าสาวเอ้ยมันว่าลูกเขาเฒ่านั่นแล้วเฒ่าเงินนั่นแหละ ว่า โทษนั่นเอาเงินจ้างเขาใดอันนั้นใดเขาจ้างใครอีก
อย่าว่านั้นอย่าไปปักปั๊มไอ้เทิดไอ้เทิดเราก็บ่ได้แม่นนะ
จ้างไผ
เราเสียเงิน
ว่านะ
เงิน
มาได้ใช้
ว่าเงินอันแปดแสนขายทานนะก็เรียกว่ามันไปใช้หนี้เขาอยู่หัวซ่า
เราไปใช้นี่
ไม่ได้ใช้นะมันว่ามันให้พวกอันถ่ายคลิปนั่นแหละว่า
บ่เราเว้านะเฮา
ให้หานำเมียมาให้ว่า
เราว่าขายทานได้หกแสนเนาะบ่แพงเนาะ แล้วก็ไปใช้หนี้สองแสนแล้วว่ะ
เว้านะ
เราเว้านะใช้หนี้กระเป๋ากระเป๋ามาให้ทานนะเราเอาไปลักเอากระเป๋าเราอะ
นี่เก่านี่หยังเนาะ
หลายหลายนี่
หลายนี่
อืมมันหลายนี่หลายนั่น กระเป๋าใช้กระเป๋าอันทานนั่น
กระเป๋าหาทานนี่ติเราว่ากระเป๋าหาทาน
กระเป๋าทานเนี่ยสอบละพันสี่สิบเอ็ดสอบก็สี่สิบเอ็ดพัน เป่าถ่านนะก็ดี
เราเอามาเป็นมัดพุ่นติเราจึงว่าหลายปานนั้น
บ่ได้ฮอดมัด ไปเอาในห้านนี่แหละคอยพาไปขายให้ไปส่งให้เขาอะไร
วุ่นวายมาก
พามันไป เอาเมื่อเที่ยง คอยพามันไปแล้วไปขายถ่านนะคอยนี่แหละพาไป มันก็ให้หาสิบพัน
อืม
โอ
บักโตย้บังใจแม่มึงจะได้ว่าให้เลยให้ห้าสิบมันก็ได้ให้ห้าสิบพันมานะ ให้ตัวเอง
นี่เมื่อมันกลาย
แม่คันผูกไว้ให้เลี้ยงเฮิงแล้วบ่เอาเนาะ
ฮึบ่เลี้ยงได้
บ่ต้องผูกนะ
บ่เลี้ยงได้บ่นี่ได้ ให้เราเอาเมื่อบ้านเราคน
เมื่อกลายเป็นแบบนี้แล้วไอ้เทิดเราก็เพราะซ้ำไอ้เทิดเราบ่ดำเนินการนะ
โอ้ยบักโทษมันก็สิลำไรสำใดเด้บ่พอแต่สำนั่น
จนบ่ได้ติงเนี่ยเนาะ
อาคุยพอแต่บ่อยๆแบะๆสิทันมันบ่บ่มันไปบ่ได้รู้จักครับ แล้วมันไปยามใด
ขอย่านเอาเว้าตรงๆบ่แม่นว่าใส่ร้ายแล้วดอกเดี๋ยวนี้น่ะลาวน่ะสติบ่ดีแล้วนางใบน่ะย่านเราหอดน้ำมันแล้วขีดกับไผใส่น้ำมันถัดแอดช่างซ้ำ
เออ โอ้ย เออ โอ้ไปจูดซะแถวนั้นบ่หรือเข้าบ้านน่ะก็ลองมึงกลัว
ไปจุดเฮือนเจ้าซะ
จูดไอ้เทิด
เอาแล้ว
เนาะ
นอนอยู่หั่นน่ะ
เออ บักโทษมาถึงว่ามันรับมันนอน
ไอ้เทิดนอนอยู่หั่นน่ะ
ไกลอยู่ไกลหนองน้ำอยู่คันบ่รับเนาะ
มันโมเมื่อฮะ อ๋อ
ผูกเด้
ไผเลย
ฮะ
โซ่
โชว์มันก็มี
ชื่อโชว์พร้อมได้เช้า
ล็อกไว้
อ๋อ
นี่
มันใส่อันนี้มันได้เช้าหั่นแล้วก็ เจ้าสิติ้งได้ว่าไฟใหม่มาลาบลาบมันก็เฉยอยู่แล้ว
ตายอยู่หันเนาะ
เอาโกย ตายอยู่หั่นแหละ
ปู่เราเอาเราเอาให้ปู่ใส่น้ำมันรถแล้ว
ก็เป็นห่วงลูกชายนะเดี๋ยวนี้เนาะเจ้านะ
เออ
ใส่รถแล้วนะ น้ำมันน่ะ
เท่านั้นเนาะเอาบ่
แม่น
อ่ะได้เลยบ่
เออ
ตู้เงินน่ะ
เอาได้เลยบ่
อืม
เอาได้แล้วไปใส่รถแล้ว
น้ำมันนะ
เท่านั้นเนาะเอาไปใส่รถคือสิแม่
แม่น
เออ เราเอานี่แล้วยันโดยก่อเหตุเนาะ
เออกับพื้นกับไผ่อยู่น้ำมัน
แม่น
มันไปแห่งสูบยาซับ
ญาติไปก่อเหตุบ่แม่นว่าแต่จูดเถียงญาติไปเฮ็ดให้ผู้อื่นหั้นแหล้วบางเทื่อก็
โอ้ เฮ็ดให้ผู้อื่นเฮ็ดในแล้วทั่วทีบแล้วมันไป ไปทั่วทีบแล้ว ว่าน้ำมัน มาเช้านี่ก็เขาลดเท่านั้นเขาลดเท่านี้อยู่ ไล่นี้เขาก็ได้
บ่
โอ้โหข่อยแฮงบ่ได้เห็นมาปุ๊บ
มักเทิดที่หู้ยังมักเทิดมันอยู่คน บ่ได้หู้ของมันไปซ้ำนะมักเทิดก็บ่จักว่ามันไปเลยนะเช้านี่
ประเภทมันดีไปแท้เนาะ
มันเอาเงินให้แล้วมันก็ไปวับแล้ว
มันก็ตาไว
บ้านน่ะว่าบ่ให้เงินเนาะอย่าไปเว้า
แต่งตัวเข้าเมืองโพดไปยัง
เราว่าว่า เงินก็
คนติดตามมันขึ้นไวแท้
ไอ้เทิดลักเอาเราว่าของเรา
อ่าเพิ่นตัวนั่น
ลงสอดดูแล้วมันขึ้นไวบ่ ขึ้นไวครับ
ไอ้ที่หลักเอากับมันเองนั่นแหละเอา
อืม
คนติดตามมันขึ้นไวอยู่เก้าแสน
บักเทิดเอาไว้ให้มันถือแล้วเงินน่ะมากถือ มันหักเอา เนาะ เอาแล้วมันก็ไปใหญ่แล้วมันนี่มันได้เงินแหละ มันมันหูอยู่
คือบ่าวเทิดเว้านี่ เมื่อพุ่นก็พ่อแม่เราบ่รับเอาเลย
อืม เฮาก็บ่หับได้
แล้วกลับมาพี่เฮ็ดจังได๋ซะ ผู้เป็นทางแม่ย่านี่
บ่หับได้เฮาก็ดิ
เจ้าก็บ่รับคือกัน
ฮึ เฮาบ่หับจักสิหับไปเฮ็ดหยัง จักสิหับไปเฮ็ดอะไรกินแต่ปากเป้งยังบ่รอดเลย เจ้าปัจจุบันแงวแงวแงวนั่งผูกแงวแงวอยู่ในหันน่ะนี่มาหามาให้มันกิน
คลิปที่สามว่าในสิปล่อย
อุ้ย บ่ไหว
จังหวะสิปล่อยผู้เดียวนะ
ร้านใดเงี้ยวพอแห้งเลย
ข่อยลงบ่ได้ได้ไหนข่อยจะมานะ
ร้านใดก็พอแห้งเลย
เออตั้งแต่ปากโหพุ่น
ทางนี้ก็บ่รับทางนั้นก็บ่รับบาดนี้เนาะ
อ๋อ
เอาปล่อยคลิปเดียว
จักสิว่าจังไดพี่น้องเอ้ย
นี่ไอ้ยายนั่นแล้วมาผูกไว้อยู่บ้านแล้วพุ่นแล้ว
เวลา
เมื่อปลูกอยู่บ้าน
เราเปลี่ยนเนาะ
ถ่าย
ตั้งไว้น้ำตั้งไว้ห้วยบ่
รถถ่ายเดียวเนี่ย
มันก็ว่าปล่อยไว้ ปล่อยมันนั่นนี่แล้วนี่จะมันเฉดอะไร
ให้น้ำร้อนอะไรมา
คันว่ามาพี่บัด ย่านลาวมือขึ้นมาแหละย่านเราไปทำลายวัตถุสิ่งของผู้อื่นเนาะ
มาแล้ว พอดีเลย
จูดเหล้าเผาเฮือนผู้อื่นบัดแฮงสิเป็นโทษอีก
จุดเลือดจุดทาน แนวมันแล้ว
คนมา
มันก็แหง บ่ได้อยู่
คันว่าเมื่อส่งบัด เรา กลับมาอีกว่ากลับมาหาไอ้เถิด
ก็ครับ ทำว่าใส่สูใส่ยังมันอยู่
ผัว นอดผัว
อยู่ว่า ทำบักเทิดอันเมื่อก็เมื่อมันเมื่ออยู่ผม
แล้วนะ
ให้มาอยู่พี่
มีเงินฉีกไหม
เออ เรา
ตกเลยเลย บักเทิด
จักลมจักฝนบาดพี่น้องเอ้ย
เมื่อพุ่นแล้วแต่มันเมื่ออยู่พุ่น
บ่เทิดแล้วก็ บ่อยากเมื่อ สบายก็บ่อยากให้ผัวเมื่อญาติผัวถือว่าถือยาว่าซั่น
เออคือวันคือยาของเขาเองก็ไม่ใช่ผู้
อือ
เออ เขาไม่ได้เชื่อเด้อ
แล้วเจ้ามาอยู่ตู้นี่เดี๋ยวนี้นะ
ใบอันนี้เขายังไม่ได้เชื่อแล้วใบอันนี้นะ
อืม
นะพ่อเจ้าก็ได้
เขาไม่ได้เชื่อแล้วแต่ใด
ไปให้เฮาก็ได้คนตรงนี่พ่อแพทย์
เออ
เดี๋ยวนี้บ่ายโมง
เขาไม่ได้เชื่อแล้วใบอันนี้ก็ได้
บ่ายสอง สองโมงเนาะ
จักเป็นคนอะไร
แล้วบัดนี้สิพากันเฮ็ดจังได๋ซะแม่ป้า
มีการตั้งอีก
ในเมื่อในเมื่อมันเป็นแบบนี้
เพราะท่านตัวเองเลย
ว่า
สิพากันเฮ็ดจังได๋บัด
เขาเอาเมื่อแล้วพ่อแม่เขาหมดแล้วเมื่อบ้านเมื่อเมืองเขาหมดแล้ว
ป่ะ เป็นเลยเนาะ
สิให้
มาอยู่แล้วแถวหนึ่ง
สิให้เมื่อส่งบ่หรือว่าจังได๋
ให้เขามาเอาแล้วพ่อแม่เขามาเอาแล้ว ถึงมาส่งพระเจ้าเมื่อเงินคำเขาก็ไม่ได้มีมีก็พอได้ซื้อแรงง่าย
มีแต่พัวพันให้พ่อแม่ให้ญาติพี่น้องเพิ่นมาเอา
มาส่งให้ ให้พ่อแม่มาเอา เมื่อมีน้องมาเอาเอาเมื่อ
แนวนั้นเนาะ
เออนั่นนั่นแล้วเอาไว้ก็ไว้ยังมันสิไปเหตุกับบ้านกับเมือง
นี่ว่าจะไหน
คำไปเฮ็ดของหมู่เสียหายแล้วบ่รับไปโทษไปนี่ได้เนาะแม่นบ่
อะไร ไหวเขาจะหาใช้เสีย แม่นอยู่นอกแม่บักเถิดแม่ก็แม่แล้วแม่บ่มีอยู่มีกินแม่หาแรงหางาน เขาก็ได้
โอ้โหนะเฮีย
เขาก็บอกมันแหละมันบ่พัง
เคยเว้าเคยบอกอยู่เจ้าก็เนาะเป็น
โอ้ย
เออ
แม่ฮ้าง
นะเจ้าได้
บอกว่าบ่พังนั่น
สองร้อยแล้ว
ว่ามันอยู่ ให้แล้วก็เมื่อให้มันน่ะนี่
บอกกล่าวตักเตือนอยู่เนาะ
บ่เดียวนะ
เมื่อให้พ่อให้แม่เขาพอแล้ว
จะได้พันปลายเลย
เป็นอะไรก็ให้พ่อแม่เอ้ยน้องเขาแล้วมาเอา
อ่าได้พันปลายได้ชั่วโมงหนึ่งดูตกได้
ดีที่สุดพี่น้องเอ้ย
ที่ให้อันผูกให้อันเพื่อเขาก็น่ะอยู่ในนี่บ่ไหว
คือว่า
ตรงนั้นบ่มีเวลา
แล้ว หากินแต่ปากพอแห้ง
เบิ่งมันนึกว่าลงกินหมูไปทาง
ตกไปแล้ว
เลี้ยงแล้ว
คันว่าสิให้ผูก
สองร้อยไอ้นี่
ให้ผูกให้มัดบัดยันว่า
ฮะ
มาเพิ่นลงก่อนนะฮะ
เออ
พันสาม
มัดผูกลูกหลานข่อยนั่นนี่บัดญาติเพิ่
ลงสามสิบ
เออ
นหาเรื่องหาราวใส่อีก
สองสองสอง
เอาแล้ว
ลงสอง
ผูกคือหมูคือหมาเพราะว่า
ตรงนี้วิวหนึ่งกินนี่
เออนี่
ผูกคือหมูคือหมาเพราะว่าให้มา
เอาวะ
มันขึ้นมาแบบปัดนี้ทำอีกกินนี่
เอาโลด
ทางที่ดีให้มาเอาโลด
มาอยู่
โอ้
เนาะ
เออ
เจ๊เอง
เอาไปผูกไปมัด
จะผูกอยากมัดก็สุดแล้วแต่เพิ่นบัดนี้ลูกเพิ่น
เออแล้วแต่แล้ว
เวนที่แมนจังหวัด
คันเฮาผูกเฮามัดมันผิดได้บาดนี่
เห็นแบบปัดนี้กินนี่
แม่น คำคันเพิ่น
ผิดได้
ตรงไหนครับ
เว้านี่ก็ผิดได้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว ผิดแล้ว
ว่าเฮานี่
ว่าเฮาได้ล่วงเกิน
มันจากวีไปแล้ว
แม่นล่วงเกินแล้วก็ผูกมัดลูกเพิ่น
เฮ็ดกับลูก เออ เออ
ซ้ำว่าเฮา ซ้ำว่าไปอยู่นำนี่
โอ้มันจะวีคันว่าจะได้เงิน
เออ
ว่าไปเฮ็ดนั่นนี่เพิ่นหาสิเว้าดอกเนาะ
เอา เขาไปก็หาไหลเด็กน้อยเช้านี่ เขาไปไหลเขาไป
อืม
อันนี้ก็หยอกอันเขาไปขึ้นเฮือนเขาน่ะ เช้านี่ก็ได้พาขึ้นเฮือนคน
อืม
ไผอะนะ
จะอยู่ได้มันนี่แหละเมียบเทิดนี่แหละ บักเทิดจะจักช้างมันอยู่คน
หาคือคนเลย
มันไปเห็นบ่เออ หาขึ้นเฮือนนั้นเฮือนนี้
พร้อมหันนี่ก็ บ่าวบอสเอาเงินให้ห้าสิบจนเฮาเถียงอยากลงมาอยาก
ห่านน่า
เมื่อบ้านอยากเข้าบ้าน
น่า น่าใครล่ะบอกมันจะเข้าซื่อๆมันบ่ได้อยาก
เอาว่าจากชื่อนั้นอยู่นั้นกิน
บ่าวเทิดดึง
แหละแนวกินแนวอื่นมันน่ะแหล้วมันสิอยากบ่
ดึงไว้จนบ่อยากทันเมื่อกี้นี่ฮะ
มันสิอยากบ่ บ่ได้อยากดอกแนวกินนั่น
บ่าวเทิดดึงไว้จนบ่ทันว่ะเมื่อกี้นี่
เออ
ว้าเฮ็ดแล้ววะ
เจ้านายก็เห็นแล้วมันรีบๆเมื่อนี่
ได้เงินแล้วอยากเมื่อโลด
เอ้ย
เนาะ
เจ้านายมันก็เมื่อเลยหั่นเห็นหยัง รีบๆเลยแหละ
คันว่าปะ
ผ่ากันอยู่พี่
รีบๆเคยมันนั่นแหละ
คันว่าปะคันว่าปล่อยไปในนี่นี่ย่านไปก่อความเดือดร้อน
เออ อะไรเลย
ไปจูดเหล้าเผาเฮือนของผู้อื่นนี่มันสิสร้างความเดือดร้อนให้ทั้ง
เออ แน่นั่นแล้ว
แม่ย่าและทั้งบ่าวเทิด
เออ
ผู้ที่เรามาอาศัยอยู่นำนี่นะพี่น้องเอ้ย
เออ
จะเนท่าเดี๋ยวนี้
มีแต่
ใช่นะ อันนี้สร้างได้
ให้พ่อแม่ก็น้องแล้วมาเอาหั่นเลย
ผูกไว้ก่อน ได้บ่
สิเอาช้างผูกมันให้บักเทิดแล้วแหละผูก
ผูกไว้ก่อนแล้วก็ ไป
เออเขามาเอา
ขอความ ไปขอความช่วยเหลือทางการจัดตั้งเพิ่นทางพวกเจ้าหน้าที่เพิ่นจังซี่นะ
ก็จะตั้งเขาก็บอกไม่แต่ว่าพ่อแม่เขามาเอา เขาเว้าเลยดิ ไปเว้าเลย
ถ้าว่าเราไป
อืม
เรื่อยๆบัด
เออ
อย่าเราไปจูดเหล้าเผาเฮือนผู้อื่นนั่นแล้ว
เขาเจ้าว่าว่ายันมันไปหาทำลายบ้านเมืองเขาบอกเลยดิ
เฮาผูกเราไว้แล้วก็
คันว่าพ่อแม่มีให้มาเอาเขาบอกเอ้ยน้องมี
โทรหาทั้งพ่อทั้งแม่ให้ให้เรามาเอาสิจะว่าสิดีกว่าบ่จัก
เป็นอะไรให้เขาเมื่อหุ้น เออ เออ ให้เล่าแล้วมาเอาพ่อแม่แล้วแล้วมาเอาดีกว่า
เจ้าน่ะบ่จักได้เฮ็ดแล้วเจ้าเนาะ
บ่จักแนวเฮ็ดได้ข่อย
มีช่องทางติดต่อทางพ่อทางแม่เพิ่นอยู่บ่จ๊ะ
บ่ได้
ไหนเฮ็ดจั่งใดเพิ่นสิฮู้ซะ
เขาบ่ได้สู่ติดต่อเว้ากันจักเทื่อได้
มันก็ยากได้แนวนี้เนาะ
อืม เขาบ่ได้นี่ มีอยู่แล้วเอื้อยน้องเขาอยู่บ้านนาทึงนี่เด้
หากเขาเจ้าบ่ได้มาบ่
บ่เขาอยู่นาทึงพุ่น นาทึงเขาก็ไปไปไกลเป็นแนวนี้แล้ว
ว่าสรุปแล้วก็คือว่าอยากให้ทั้งพ่อแม่ของเรานี่มาเอาเนาะญาติพี่น้องเรามาเอา
เออให้แต่พ่อแม่มาเอาให้มันแล้วโลด
จังใดก็
เออเมื่อผูกไว้อยู่พุ่นโลด
ไม่เงินในข่อยนะ
เป็นอะไรก็ผูกไว้อยู่พุ่นปล่อยมันนั่นนี่นะนี่มันไปอันนี้บ้านเมืองนี่เย็นอยู่ดอกเฮือนเราพัดไปหาวุ่นหมู่บ้านอื่นเด้สะบัดนี่
คันว่าปล่อยมาแล้วสร้างความวุ่นวายให้
บ่แม่น เอาแล้ว
ทางบ้านและเว้าเพิ่นให้มาเทื่อ
เอา
ตั้งให้หาเรื่อง
เราได้กับเพิ่นกับไฟมาไปจูดหันจูดนี่ของผู้อื่นนี่ทางแม่ย่าเพิ่นนี่บ่รับผิดชอบได้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้ว อืม มันบ่มีแล้วเดี๋ยวเอาหยังรับผิดชอบนำ
มีแต่
เสียนำ
ให้ทางพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้อง ป้าลุงหั้นแหละให้เพิ่นมาเอา
อืม
เอาเมื่อ เฮาสมรักษาอยู่บ้านพุทธพอผูกกับผูกว่าซั่น เพราะว่าทางนี้นั่นบ่ฮู้ในเหตุเนาะ
มัดก็มัดบ่จักแนวเฮ็ดแล้วอยู่นี่ เป็นแนวนี้
มันเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย บอกกันได้กับบ่ยาว่าจังไดก็บ่ฟัง
บ่อย่าได้ว่าได้ก็บ่พังเลย ได้เงินเห็นบ่มันได้เงิน มันนั่นแล้วมันหนักหนาแล้ว แฮกว่าเลย ให้หลายๆแห่งคือบางยานี่แล้ว เห็นบ่มันเว้า เป็นน้ำเงินน่ะบ่แม่นเป็นน้ำเงินเป็นน้ำมันเองมันเฮ็ดเองมัน
ปกติก็คนเป็นคนเงินหลายเท่าไหร่แฮ่งดูดีเนาะ
เออ เออ เงินหลายเท่าใดแห่งอันนี้ละว่าอันนี้แห่ง
แฮ่งเละเทะเนาะ
เอาให้เออเฮ็ดไปตัวที่ ได้เงินหาเงินสิบก็บ่ได้ยังดอกบ่บ่ได้แต่นั่นนี่แหละ ได้เงินหาเงินสิบมันก็บ่ยังแล้วมันเฮ็ดแบบนี้ บ่ได้ที่จะบ่ให้มันบ่
อ้อยอ้อยแล้วจะเห็นบ่อนถือน้ำมันเช้านะ
ถือเห็นนั่นแหละ
ซื้อโซ่แล้วซื้อไปเฮ็ดหยังอะนะ
พอเฒ่าก็อยู่ในเถียงเออ
เราซื้อมาให้
มันมาใส่บักเทิดแล้วสิฮู้นำมันแล้ว
เราซื้อมาให้ผูกลาวนะฮะเราบอกทางอ้อมนะฮะเราสติเลอะเลือนแห้งแล้ว
เออ เออ
เราบอกว่าใส่สร้อย
ไปซอย
สี่สิบ
เออ
ค้ำ
ห้าพัน
ได้สอนเพิ่นว่า
ไปซอยค้ำเราเอาคนนั้นมันเหลืองคือค้ำนี่
เออ เว้านะเออ
กระเป๋าคอน้ำเขาอิหยังก็ไปขอนำเขา
บอกแล้วบ่พังเมื่อย
เขาบ่ให้หลักแหลนเลย
มันเอาแล้วมัน
เราก็คิดหนักอยู่ได้คือทางบ่เทิดเราก็จักสิเฮ็ดจังไดล่ะวะ
เออ
คำว่าบ่ ให้อยู่บัดขี้บาปดูโตน
บาปก็บาปและบาปมันสิ
คนเคยอยู่นำกันแล้วกับคนเคยอยู่นำกันแล้วก็
มันก็สิบุญเข้าหัวติเจ้า
คล้ายกว่าเป็นโทษได้เนี่ย
เออ เจ้าสิเอาบาปกับบุญเอาได้ซะบัดนี้
หากในเมื่อมันเป็นแนวนี้แหละก็
เออ มันเป็นแบบนี้
เราก็
<coughs> มันสิได้บุญบ่บัดนี้
อุกใจคือกันได้บ่จักความสิเว้าบ่จักความสิว่าเบิด
อ้าว
บ่อนแนะนำปรึกษาเราอะก็เลย
ปากเตงยังบ่รอดเลย
ทางผู้เงินเพิ่นขึ้นมาแนะนำ
ลุงเงินเราเว้าอยู่
ปรึกษา ในนั้นในนั้นเราบอกกันนะเราบอกว่าหาแนววิธีช่วย
เออ
บ่แม่นว่าสร้างลูกสร้างหลานน่ะวะ
เออ
เราเว้านะ
วิธีซอยวิธีให้เอามือเอานี้แล้วเราก็ได้
จังใดกะ บัดผู้บ่าวเทิดบัดว่าทางพ่อแม่เพิ่นบ่เอาแล้ว
อืม
ตัดขาดกันก็ ให้ มีลายลักษณ์อักษรกันแน่คำว่าตัดขาดกันเราอะ
อืม บอกเขาแล้วบอกเขาแล้ว
อันนี้เพิ่นว่าเอาเมื่อส่งแล้วก็คือส่งผักส่งหญ้านี่มีแต่ว่านี่เด้อลูกเจ้าข่อยมาส่งเลยเด้อแล้วก็มาโลดเราอะ
เรามาเอาเถิดไปส่ง ไปส่งแล้วแม่เฒ่าให้บ่หรืออะไร
จึงคืนมาเนาะ
เออ แต่มันเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละหลาย
แม่เฒ่า เมื่อทางนั้นก็เพิ่นบ่ให้อยู่อีกเนาะ
อืม
เพิ่นบ่ให้อยู่
บ่ให้อยู่ก็ไล่บักโทษนี้ผูกไว้อีอันนั้นนั่นเป็นอะไรก็ผูกไว้อยู่หั่น
คันปล่อยเพิ่นมาอีกบาดนี้เราคิดฮอดผัวเรา
คือฮอดก็อยู่ซื่อๆใครหรือบ่ คือนี่นี่เลยเอา
มาแหละเอาหมอเอาแม่อยู่บ่ไปเฮ็ดให้คนอื่นเดือดร้อนไปเนาะ
เจ้าพาบ่ได้อยู่เหมาะๆแม่ๆมาอัดเข้าไปมันก็ไปทางใหม่เลยเด้ เจ้าพาบ่ยานำอันนี้
ไปเฮ็ด
จักว่าอยู่นำพ่อนำแม่ผูกไว้มันก็ตึงอยู่หั่นแล้วตู้ใหญ่อยู่หั่นแล้ว พี่อยู่แล้วต้นโต มานี่ถ้าเบิ่งแม่เบิ่งแม่หน้าตามันต่างไหนหั่น เบิ่งมันแหละ
จักสิเฮ็ดจักสิว่าจั่งใดเนาะ
เออ
คนจบดีพี่น้องเอ้ย มาเป็นแนวนี้ เว้าไปได้เลย
ว่าไปเรื่อยๆแหละ เอาไปมาคนดีที่เป็นบ้านำกัน
เริ่มแล้วแบบนี้เนาะ
คนดีก็จะเป็นบ้านำกันนั่นคือเฮาเจ้าข่อยนี่เว่าอยู่บ่เลิกบ่ละแม่นว่าความเดียวอันเก่าอะนะ
เอาไป เอาไปเอามาโลดสิบ่เป็นอันเฮ็ด
เออ
เว้าคู่มือเนาะ
เวียกเฮ็ดงานเนาะ
เออ เราบ่ได้มีเวียกมีการงานหยังไงหนากันคุมื้อคุมื้อเยอะๆจัก
เอาไปเอามาโลดสิระบาดระแวงฮักชาน
เออ <coughs> จักเสียน
ผู้เป็นบ้าบ่แฮงตัวเองก็สิเป็นบ้านำกันกับผู้เป็นบ้าอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จัก เออ เออ
เว้าบ่ได้เว้าแนวอื่นเว้า
เนาะ
เออ
แต่แนวอันเก่า
เออ มื้อใดก็น่าเก่ามื้อใดก็น่าเก่า
มีแต่หาวิธี แล้วก็หาอันแบบว่าปรึกษานำเพิ่นว่าสิเฮ็ดได้พอเพิ่นมีวิธีช่วยเหลืออยู่บ่
แต่เฮาก็เว้าหลายก็ยิกก็บ่เจ็บได้บาดนี่ คนดีกับบ้านนำกันได้นี่แบบนี้เพราะว่า
คันว่าเฮาสิผูกไว้โลดบัด
ยิกก็บ่เจ็บได้เพราะว่า
ย้อนเฮาเป็นจุกจิกนะ
เอาอีกแล้ว บัดปีบัดชาติน้ำอีอันเดียวอันนั้นเพราะว่า
เฮาก็เฮาก็คิด คิดคือเก่าแล้วก็ดิ
แล้วบ่จบบ่สิ้นเด้
เออบ่จบบ่สิ้นจักเทื่อเพราะว่า อันนี้แหละ ยิกก็บ่เจ็บแล้วว่าพวกไปถ่ายนั่นก็ได้เพราะว่า
คือเราปล่อยมาสิกับพ่อแม่พี่น้องเราก็ฮู้อยู่บ่ว่าเรามาฮอดพี่เนาะ
จังว่า
ฮู้แล้วเพราะว่า
ฮู้อยู่ดอกว่าเนาะ
ฮู้แล้ววะ
เห็นคลิปนี่นะจะฮู้
หากแต่ว่าเพิ่นคือบ่ได้
ก็สิเห็นคลิปแล้วว่าถ่ายเท่าใดมื้อ
อืม
สนใจจังใดเนาะเฮาว่า
บ่สนใจบ่หยังสิฮู้แล้ววะบ่เลยแนวใด
คือผู้เป็นพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่นี่ฮู้คือว่าสมมุติสิมีอยู่ทรงสิโทรมาถามทาง
เออ
แม่ย่าบ่ทาง
บ่มีทางนั้นบ่
บ่าวเทิดบ่จังสิส่งแท้
ก็บ่มี บ่มีบ่มีโทรศัพท์ใช้
เอ้ยเฮ้ย
โอ้
ฝนตก
มีโทรศัพท์บางหนึ่งน่ะเขาให้บ่หรือเขาแนวใดมันขายแหละ
แนวนี้มันก็
อืม
โทรศัพท์ก็ขาย
นี่ยังก็ขายเบิดเนาะ
อืมขายหมดแล้ว
โอ้แต่อีตนเนาะ
ว่า
อีต้น
อีต้นมันเห็นหยัง
อีต้นอีต้นคนขาด
มันเฮ็ดเองมันเนาะ
อีตนแบบว่าเฮ็ด
อีต้นคนสิตายแล้วแม่นละวะ
ต้นน้ำบ่จักทีบนี่แหล้ว
คนบ่ได้ทำให้เนาะ
อีตนนำบ่จักทีบนี่แหล้วเฮ็ดเองเฮ็ดตัวเองหั้นนะ
เออเฮ็ดใส่ตัวเองพี่ลึก เอายังให้เอามายังเอายังให้เอามายัง
ผู้คนรอบข้างเฮ็ดให้คนรอบข้างเดือดร้อนนำเนาะเตือนแนวใดก็บ่ฟังแล้วหั้นนะ
เป็นบ่ อืม บ่พัง
อ่า
บัดนี้แล้วก็
เบิดแนวสิเอาสิช่วยแล้ว
ให้หยังก็เสียนั่นแหละ เออ
บ่รู้สิเฮ็ดแนวใด
บ่จักแนวเฮ็ดบ่จักแนวซอยแล้วเหือแห้งมันหากินเองมันนะคือเอาให้เงินก็คือนั่นนั่นแหละ อยากไปแล้วได้เงินแล้วมันก็อยากไปแล้วมันสิอยู่บ่
ห้ามใจตัวเองบ่ได้แล้ววะ
บ่ได้
เนาะบ่บอส
มันห้ามบ่ได้ของมันเคยแหละมันอยู่ได้บ่
จักสิไป จักสิไปซื้อหยังเนาะ
เอาบ่ได้ซื้อหยังแล้วซื้อนั่นแหละ
กินน้ำเป๊ปซี่กะยุบลาย
แน่มันแน่น่ะหั่นแหละ มันสิอยู่ได้บ่มันเคยแหละ
อืม
จะสิว่าบ่ได้อันนี้บ่ว่ามันว่านซื่อนี่จักกะมื้อเนี่ยนี่
จั่งพอแหล้วเนาะแม่ย่าจั่งว่าบ่อยากให้อยู่นำอัน
เออ ข้อยบ่อยากให้ซ้อได้ข้อยนี่
แนวมันแล้ว
น้ำเป๊ปซี่โออิชิแซ่บก็อย่านะข่อยบ่
มันเป็นจังซี่ เออข้อยบ่สน
ข่อยบ่สนจักอยู่ว่ามันอิ่มท้องแต่ข่อยบ่สนนี่
เออ ข้อยบ่สนใจเออ
ข่อยสิเอาตัวน่ะ
ข้อยวนตัวอื่นน่ะอิหยังก็อย่า
ฮะมีแต่ว่าข่อยสิ
เขาให้เรียกหันได้อยู่เงินน่ะ
ไปก่อนบ่เป็นมาเว้าเป็นแนวนี่บ่จบบ่
เออ เออ
โดย
สิ้นเนาะ
คือแม่นแม่นคือทางเรา
เออ อันนี้แหละ
อ่า
เว้าแหละเนาะ
แม่น
เออ
เอาไปเอามาโลดสิว่าหาเรื่องว่าลูกลูกบ่ดีซั่นซี้อีกเนาะเฮาก็
มีแต่ว่า มีหยังกับมื้อหน้าถ้ามีหยังคืบหน้าจังรายงานเอฟ
เออ
ซี เนาะ
เออ
บ่จักความเว้าความว่านำใดเฮาก็ดี
เออจะเขาเอาความว่าลีได้
มีแต่ ให้เพิ่น
เป็นมาเว้าแบบนี้เนาะ
อืมแต่ให้พ่อแม่มาเอาหั้นแหล้ว
ทางพี่น้องหรือว่าทางพ่อทางแม่หั้นแหละมาเอาคือจะเว้าได้เฮาว่ามันจึงถูกต้อง
เออ
คันว่าเจ้าไปผูกไว้นี่เจ้าน้อยเพิ่นสิว่าผูกมัดลูกหลานเพิ่นอีก
ผิดแล้ว เออ
เฮาสิผิดอีกนะ
ผิดแล้ว
เอาลูกเอาหลานมาก็
เออ
ผูกมัดไว้ห้อยกว่าหมูกว่าหมาว่ะ
อืม เออเฮ็ดคือหมูคือหมาเพราะว่าเฮา
บ่ ก็ผิดเพิ่นอีกเนาะเฮ็ดจังได๋ซะ
ผิดแล้วเออ
ทางที่ดีก็มีแต่คือจะเว้าและแม่ปายให้พี่น้องหรือว่าให้ทาง
เออ เออ ให้พี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นพ่อแม่เพิ่นมาเอาเด้
พ่อแม่เพิ่นมา พัวพันเอา
เออมาเอามือ
รักษาเอา
เออให้มามอบไว้แบบนี้เขาก็บ่รับเขาก็บ่มีหยัง
คันว่าทางนั้น เมื่อทางนั้นแหละเพิ่นบ่เอาเพิ่นเฮ็ดบทบันทึกลายเซ็นว่าลูกผู้นี้บ่แม่นลูกข่อยข่อยตัดบ่แม่นลูกข่อยจังซี่นี่กลับมาอยู่ไอ้เทิดนี่เจ้าก็สิรับเอาอยู่บ่รับเบิ่งรับแยงอยู่บ่
บ่รับแล้วย้านเขาก็ได้ยันโทษยันหนี้ให้แล้วบ่รับแล้ว
รับมาอยู่แบบหาวิธีหักสมรักษาชื่อหยอกชื่อยาสู่กินจังซี่ปัวจังซี่
บ่รับดอก
บ่รับเนาะ
อ่านเออ
คันว่าบ่ยาตัวนี้บ่รับ
หึ
คันยาตัวนี้นี่บางเทื่อแม่นบ่
อืม
คันว่ายาตัวนี้นี่บางเทื่อพี่น้องเว้ย
มันบ่ยาแล้วแหละตรงนี้นะ
คันว่า
มันก็ถึงสองคนแหละบ่ยาผัวก็บ่ยาเมียก็บ่ยา
ซ้ำกันเนาะ
สำคัญเลขสิบเอ็ดแหละ
เรียกกันซอยงามปานยัง
บ่ยา อืม
ปานเลขหนึ่งพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่ยาแล้วแหละ
ฮ่าโธ่เนาะ
บ่ยา เออ
จังใดก็คิดหนักนำเจ้านำเจ้าอีเฮาก็ดี
เออ
จักสิระวังญาติไปก็เรื่องแนวบ่ดีให้หมู่แน่
และ เออในบ้านมันเมืองคนนี่แหละเฮือนเขานี่แหละ
บัดนี้ บัดยามอ้อย
ห้อยไผต่อยกันน่ะก็
พอนั่นนี่ไผจูดนี่มันลามใหม่เบิดที่ได้นี่หัวลมออกนี่
โทษคือกันนะนี่ก็ได้ เอาแหละแล้วมันแล้ว ถือกับพืชกับไผ่ถ้ามันสูบสูบยา
คือเพิ่นกับไผสองสามกับผู้ทอกออกมาโทเพิ่น
เออ เออมันได้เงินมันซื้อเด้
ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ตัด
ว่าแต่ไหน
สินใจให้ทางพี่น้องลาวหรือว่าทางพ่อแม่ลาวมาเอาทางสบายนะทางแม่บ่เทิดนี่นะมีแต่นั้นนั้นนะเพราะว่าทางนี้นะคันลาวบ่เลิกบ่ยานี่บ่รับ
นั่นแหละ หับแล้ว
บ่รับแล้วย่านลาวไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นให้ท้ายกลางบ้านท่านยาแหละบ่มีผู้ไปโทษเป็นหนี้เนาะ
ยาก บ่มีแล้วไปได้เอาได้เงินบ่มียังบ่มีข้อยก็อึดก็อยากหาเช้ากินค่ำ
ลำพังลูกหลานนี่ก็ยังพอโทษเลยเนาะ
ข้อยก็แห่งเป็นหนี้เป็นสินลูกข่อยหาใช้ยังบ่ทันได้วิทย์อยู่เขาอยู่เขากินเองก็ได้
อืม
รับเขาอยู่รถอันใช้คุมื้อนี่เป็นหนี้เขาได้
ย่าน
เป็นหนี้เจ้านายอยู่กรุงเทพเพิ่นลูกไปใช้หนี้
ย่านเรานอนรับมาหยังบ่เทิดจังซี่ย่านเราได้ผ้าได้มีดได้เรามาพันมาหยังนะเฮาว่า
เออ แนวมันแหละบักเทิดมันนอนบ่ได้หัวเมื่อหยังใด
เจ็บถิ่มหลายๆเด้
เออ แนวมันหลายอย่าง
อ่าซั่นแหละจังได๋เฮากลับก่อน
เออ
อ่าพี่น้องเอ้ย ทางแม่ย่าเพิ่นเว้าก็ จังใดก็ให้พ่อแม่แหละให้พี่น้องทาง สาวใบหั้นแหละว่าซั่นมาเอา เพราะว่าทางเพิ่นก็บ่อยาก จะผูกจะมัดไว้อะนะย้านทางน้องใบเพิ่น
สิไปเวียกอยู่บ่ เออมื้อใหม่แหละเรามาเอาให้เราเด้อ